สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดดวงคนเกิด สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ชี้ทางให้หน่อย เปิดไพ่ให้หน่อยค่ะ คนเกิดวันนี้จะเป็นไง วันนี้จะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ อืม สุขสันต์นะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ เริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ สี่ไม้เท้า นะคะ อืม สี่ไม้เท้านะคะ สิ่งดีๆนะคะ จะดี วันนี้จะเป็นวันดีๆ การเดินทางดีนะคะ คนเกิดวันที่ สิบแปด เมษายนตกเลขเก้านะคะ ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ไหว้พระใหญ่ๆ ทำบุญกับพระองค์ใหญ่ๆ สร้างพระองค์ใหญ่ๆนะคะ ตกเลขเก้า ระวังความคิดตัวเอง อย่าคิดเยอะนะ มันจะทุกข์ใจตัวเอง ปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะ ตกเลขเก้า ทำบุญกับการสร้างพระชีวิตจะดีนะคะ <coughs> จะได้เดินทางนะคะ อัศวินถือถ้วยหนึ่งถ้วยจะได้เดินทาง อ่า จะได้เงินกับการเดินทางหรือจะได้เดินทาง อ่า ไปใกล้ๆประมาณนี้นะคะ อืม พระราชานั่งบัลลังก์ถือคทากับเหรียญ จะได้เดินทางจะได้เงินนะคะ เดินทางด้วย ได้เงินด้วย ถ้าใครเดินทางวันนี้จะได้เงิน ถือว่าเป็นวันที่ดี ที่โชคนะเข้าข้างเรานะคะ คนที่เกิด สิบแปด เมษายนนะ อ่า คนเกิด สิบแปด เมษายนทำบุญกับพระใหญ่การสร้างพระนะคะทุกคน ชีวิตจะดี โอ้โห การทำงานได้เงินจากการเดินทางค่ะ ทุกคน เจ็ดเหรียญนะคะ การเริ่มต้นการสร้างนะคะ เดินทางแล้วจะดีนะ ค้าขายดีทำงานดีไปไหนก็ช่างวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุด แต่จะต้องเป็นการเดินทางนะคะ เดินทางออกข้างนอกนะคะ อยู่กับที่ไม่ได้เงินนะ อืม จริงด้วย อืม แล้วก็ เอ่อ การ การไปไหนเนี่ย ให้ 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 เอ่อ คิดดีๆก่อน ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ ถ้าคุณไปอย่างนี้สมมติว่าคุณไปเจออย่างเรื่องราวแบบ ที่ให้ตัดสินใจคุณคิดกลับไปกลับมาคิดแบบทบทวนแต่ว่า <coughs> คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ นะ แล้วก็เป็นคนใจดีด้วย เนี่ย ก่อนคิดก่อนทำอะไรนะ อย่าแบบใจร้อยร้อนเกินไป อืม ใจเย็นๆ คนวันนี้ชอบคิดมากนะคะ ปล่อยวางนะคะ วันที่ สิบแปด เมษายนนะ คนเกิด สิบแปด เมษายนจ้ะ อืม ถ้าเรื่องความรักเขาก็จะรักเดียว แล้วก็รักเดียวใจเดียว รักคนไหนคนนั้นนะ แอบมองแอบส่องนะ มีคนแอบมองแอบส่องนะ ถ้าเป็นคนทำงานก็จะ ไอ้ ถ้าเป็นคนที่ เป็นผู้ชายจะเป็นคนมีฐานะ เป็นคนเงียบขรึม นี่เห็นไหมพระราชาถือเหรียญนั่งบนเอ้ยพระราชินีถือเหรียญนั่งบนหลัง เห็นไหม ถ้าคู่รักนี่จะได้เจอกันด้วยการเดินทางค่ะยังไม่มีแฟนอาจจะมีดวงเกณฑ์มีแฟนแล้วก็ไปเจอกันช่วงที่ เดินทางประมาณนี้ค่ะอะไรเข้าตาแม่หมอนะคะ เออดีเนาะมีการแอบมองแอบส่องนะเรื่องความรักนี่เดินทางจะได้เจอคู่รักนะคะ อ่าไพ่ไพ่ไพ่บอกว่า ถ้า จะทำอะไรก็คิดดีๆก่อนอย่าทำแบบใจร้อนไม่ได้ ไต่ตองต้องไต่ตองก่อนนะคะทุกคน โอ้โหหนึ่งไม้เท้า โอ้โหหนึ่งไม้เท้าการเดินทางให้ระวังเช่นเดิมทำอะไรให้ ให้พิจารณาหนึ่งไม้เท้าอืม อาจจะเดินทางแล้วไปเจออะไรต้องต้องคิดต้องตัดสินใจต้องไต่ตองถึงจะได้ดีมา หกถ้วยอืมทุกอย่างจะดีเปิดดีไพ่ดีจังเลยคนเกิดวันที่ <coughs> สิบแปดเมษายน เรื่องความรักก็รักคนเดียวใจเดียวแอบมองแอบส่องกันอยู่นั่นแหละ <coughs> สามไม้เท้านะสามไม้เท้าก็คือไพ่มันตรงกับ ไพ่ที่บอกว่าทำอะไรให้ให้ให้ ให้พิจารณาเนี่ยไพ่ไพ่มันเปิดมาดีนะสี่ไม้เท้าก็คือดีมาเลยวันเนี้ยเป็นวันที่ดีแล้วก็มาจบด้วยที่สามไม้เท้าเหมือนว่า คู่กับอ่า ไพ่แบบให้คุณคิดนะพิจารณาก่อนทำอะไรไม่ต้องใจร้อนนะไพ่เตือนมาแค่นี้ทุกอย่างดีหมดนะคะคู่รักดีจะเจอเนื้อคู่ในการเดินทางทำงานทำธุรกิจจะได้เงินจากการเดินทางไพ่ออกมาดีหมดเลยทำอะไรคิดพิจารณาก่อนอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคนเกิดวันที่เก้าอย่าวู่วามอย่าใจร้อนทำบุญกับพระการสร้างพระใหญ่ๆนะพระองค์ใหญ่เพราะว่าคนเกิดวันที่สิบแปดนี่มันตกเลขเก้าแล้วมันมีเลขแปดเลขหนึ่งเลขหนึ่งคือตัวเราเลขแปดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ <coughs> แล้วมาตกเลขเก้ามันเป็นเลขสามตัวหนึ่งแปดเก้า ให้คุณทำบุญกับพระ <coughs> การสร้างพระ <coughs> ขอโทษค่ะ การสร้างพระนะไพ่วันนี้ไม่มีอะไรไพ่วันนี้เตือนเรื่องอารมณ์แค่นั้นเองสิบแปดเมษายนคนเกิดสิบแปดเมษายนระวังอารมณ์นะคะ พิจารณาก่อนตัดสินใจอย่าด่วนตัดสินใจเด็ดขาดให้มีสติค่ะ ไพ่ดีหมดไพ่ปิดท้ายอะไรเอ่ยโอ้โห เก้าถ้วย อืมน่ารักจังเลยเก้าถ้วยนะ อ่า เก้าถ้วยแบบนั่งแท่นมาเลยนะใครเกิดวันนี้นั่งแท่นมาเลยเหมือนว่า มีบุญบารมีมีวาสนานั่งแท่นทำอะไรก็ดีนะคะแต่ต้องทำบุญกับพระใหญ่นะสร้างพระใหญ่ๆสร้าง อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆนะคะระวังอารมณ์นะคะทำอะไรให้มีสตินะคะคนเกิดวันที่สิบเก้าค่ะเป็นวันที่ดีนะเนี่ย <coughs> ค่ะสวัสดีค่ะ